สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Aksorn Learn วันนี้ทุกคนก็มาพบกับครูแนทอีกเช่นเคยนะคะในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เด็กๆคะเด็กๆจำกันได้ไหมคะว่าครั้งที่แล้วแล้วก็ครั้งก่อนหน้านั้นเนี่ยครูแนทได้พูดถึงเรื่องของหลักการเลือกอ่านหนังสือหลักหรือวิธีการเลือกอ่านหนังสือครูแนทก็ได้บอกว่าหนังสือเนี่ยมีกี่ประเภทใช่ไหมคะเด็กๆมี2ประเภทนั่นก็คือเรื่องหนังสือที่เป็นหนังสือที่ให้ความรู้หรือที่ภาษาไทยเรามีชื่อเท่ๆว่าหนังสือสารคดีนั่นเองค่ะและหนังสืออีกประเภทหนึ่งที่เป็นหนังสือให้ความบันเทิงก็คือหนังสือที่อ่านเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานเช่นหนังสือนิทาน หนังสือการ์ตูนหรือหนังสือที่เราเรียกกันว่านวนิยายนั่นเองนวนิยายก็คือหนังสือคล้ายๆหนังสือนิทานเรื่องยาวๆเรื่องนึงที่ มีแต่ตัวหนังสือใช่ไหมคะเด็กๆไม่มีรูปภาพประกอบ แล้วครูแนทก็ยังได้พูดถึงเรื่องของความสำคัญจากการในการเลือกอ่านหนังสือว่าคนเราเนี่ยจะเป็นนักอ่านที่ดีคือเราต้องรู้จักวิธีการเลือกหนังสืออ่านเพราะการเลือกหนังสืออ่านเนี่ยจะทำให้เรา มีได้รับประโยชน์จากการอ่านหนังสืออย่างสูงสุดก็คือเราจะต้องรู้ว่าหนังสือที่ดีเป็นอย่างไรครูก็ได้พูดถึงลักษณะของหนังสือที่ดีให้กับพวกเราฟังไปนะคะและครั้งที่แล้วครูก็ได้พูดถึงเรื่องของมารยาทในการอ่านหนังสือนั่นเองครูก็จะย้ำกับพวกเราเสมอว่าถ้าพวกเราไปอ่านหนังสือในพื้นที่สาธารณะหรือไปอ่านหนังสือในพื้นที่ที่คนอื่นๆสามารถที่จะเข้าไปใช้งานได้หรืออ่านหนังสือร่วมกับพวกเราได้เนี่ย สิ่งที่พวกเราจะต้องมีเสมอหรือคิดเสมอคือเราจะต้องมีมารยาทในการอ่านเช่นไม่ส่งเสียงดังไม่อ่านหนังสือเสียงดังไม่ควรเล่นกันขณะอ่านหนังสือไม่ทำลายหนังสือเมื่ออ่านหนังสือเสร็จเราควรที่จะไปเก็บไว้เข้าที่คำว่าเก็บเข้าที่ก็คือเก็บในจุดที่เขาให้คือหนังสือและที่สำคัญคือถ้าเราอ่านหนังสือจบแล้วไม่ควรคว่ำหนังสือหรือเปิดกลางหนังสือทิ้งไว้เพราะจะทำให้หนังสือเสียหายได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะวันนี้ครูก็เลยจะพาพวกเราค่ะมาทำแบบฝึกหัดกันเป็นแบบฝึกหัดเรื่องการเลือกอ่านหนังสือเด็กๆอาจจะสงสัยว่าครูคะแบบฝึกหัดเรื่องการเลือกอ่านหนังสือเนี่ยเป็นยังไง วันนี้แหละค่ะเด็กๆ ครูจะพาพวกเรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันว่าการเลือกอ่านหนังสือ เป็นอย่างไร แล้วที่สำคัญก็คือวันนี้ครูจะให้พวกเราได้ทำแบบฝึกหัดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือให้พวกเราได้รู้จักวิธีการเขียนแนะนำหนังสือด้วย เมื่อเราเลือกอ่านเป็นแล้ว เราควรที่จะรู้วิธีที่แนะนำหนังสือดีๆให้กับผู้อื่นต่อไป เพื่อที่จะอะไรคะเด็กๆ คือความรู้เนี่ยเราเก็บไว้คนเดียวอ่ะมันก็เรารู้แค่คนเดียวใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราส่งต่อความรู้หรือส่งต่อหนังสือดีๆให้กับผู้อื่น เด็กๆคิดเอาค่ะว่าจาก1คนที่เป็นคนรู้เนี่ย เป็น10คนที่รู้เป็น100คนที่รู้ เด็กๆว่าสังคมของเราเนี่ยจะเป็นสังคมที่ น่าอยู่ไหมคะ เพราะอะไร เพราะทุกคนมีความรู้ในเรื่องที่ดีๆนั่นเอง ดังนั้นครูเลยอยากมาสอนเรื่องการแนะนำหนังสือเบื้องต้น เป็นแบบฝึกหัดให้พวกเราทำด้วย เด็กๆพร้อมที่จะทำแบบฝึกหัดไปกับครูแนทไหมคะ ไหนถ้าใครพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยค่ะ พร้อมไหมคะ เมื่อทุกคนส่งเสียงดังฟังชัดให้ครูแนทว่าพร้อมแล้ว ถ้าอย่างนั้นเรามาลุยแบบฝึกหัดเรื่องการเลือกอ่านหนังสือกันเลยค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นเลยครูขอทวนอีกสักหนึ่งครั้งว่า ลักษณะของหนังสือที่ดีเป็นอย่างไร เพราะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการเลือกอ่านหนังสือค่ะเด็กๆ ดังนั้นครูจำเป็นที่จะต้องทวนเรื่องของลักษณะหนังสือที่ดีก่อนเผื่อเด็กๆคนไหนอาจจะลืมเนื้อหาที่เคยเรียนไปแล้ว หรือว่าครูขาหนูจำไม่ได้แล้วว่าแต่ละอันเป็นอย่างไร งั้นครูขอทวนให้เข้าใจสั้นๆนะคะ 1. หนังสือที่ดีจะต้องเป็นหนังสือที่มีประโยชน์คำว่าหนังสือที่มีประโยชน์หมายถึงเมื่ออ่านหนังสือแล้ว เราหรือผู้อ่านจะต้องได้อะไรจากหนังสือหรือคำว่าได้อะไรคือได้ประโยชน์อะไรจากการอ่านหนังสือในด้านใดด้านหนึ่ง ประโยชน์เด็กๆคะชื่อบอกแล้วว่ามันคือประโยชน์ ประโยชน์แปลว่าต้องเป็นเรื่องที่ดีนะคะเด็กๆหนังสือที่ดีหนึ่งต้องเป็นหนังสือที่มีประโยชน์คำว่าประโยชน์ครูขาแล้วประโยชน์ของหนังสือมันมีในด้านไหนบ้างหนึ่งค่ะแน่นอนหนังสือ ต้องให้ความรู้อาจจะเป็นประโยชน์ในด้านการให้ความรู้เมื่ออ่านหนังสือเล่มนั้นแล้วเราเข้าใจมากขึ้นได้ความรู้ใหม่ๆหรือได้คำตอบในสิ่งที่สงสัยเด็กๆคะครูจะพูดเสมอนะว่า ทุกวันนี้ความรู้ของพวกเราอ่ะมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนแล้ว สิ่งที่ครูสอนพวกเรามันเป็นแค่ความรู้เศษเสี้ยวหนึ่งจริงๆค่ะเด็กๆของความรู้บนโลกที่กว้างใหญ่ไพศาลนี้ ดังนั้นครูเป็นเพียงแค่คนที่ให้ความรู้เบื้องต้นกับพวกเราเพื่อที่จะให้พวกเราได้นำความรู้ของครูเนี้ยไปต่อยอดหนึ่งในวิธีการต่อยอดหรือหนึ่งในวิธีที่เราจะได้ความรู้เพิ่มเติม ง่ายที่สุดคือการอ่านหนังสือ ถ้าพวกเราอ่านหนังสือที่มีประโยชน์ได้ความรู้ครูก็มั่นใจว่าพวกเราจะได้รับความรู้ใหม่ๆในสิ่งที่ครูไม่เคยสอนอย่างแน่นอนหรือบางครั้งนะคะเด็กๆอาจจะเป็นความรู้ที่ครูก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็ได้ค่ะดังนั้นนี่แหละค่ะคือประโยชน์ในของการอ่านหนังสือในด้านของความรู้นอกจากนี้แล้วถ้าครูบอกว่าอ้าวครูขาถ้างั้นน่ะหนูไม่อยากอ่านหนังสือเรียนหนูอ่านการ์ตูนล่ะคะครูการ์ตูนมีประโยชน์ไหม มีค่ะการ์ตูนก็มีประโยชน์ในแง่ของการให้ความเพลิดเพลินนั่นเองหนังสือที่มีประโยชน์ควรจะให้ประโยชน์เราในด้านใดด้านหนึ่งนะคะ 1. ให้ความรู้หรือ 2. ให้ความเพลิดเพลินคำว่าความเพลิดเพลินคือความสนุกสนานความบันเทิงหรือทำให้อ่านแล้วคลายเครียดอ่านแล้วมีความสุขจากการอ่านนี่คือประโยชน์ของหนังสือหนังสือที่ดีควรมีประโยชน์ดังนี้ค่ะไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะคะเด็กๆการ์ตูนก็เป็นหนังสือที่ดีได้ค่ะถ้าอ่านแล้วเรารู้สึกได้รับความเพลิดเพลินหรือการ์ตูนบางเรื่องก็เป็นการ์ตูนที่ให้ความรู้ก็มีเยอะแยะถมไปเลยอยู่ที่เราจะเลือกอ่านหรือไม่นะคะเด็กๆข้อที่2คือครูบอกว่าลักษณะของหนังสือที่ดีนั้นจะต้องเป็นหนังสือที่มีเนื้อหาที่ดีคำว่าหนังสือที่มีเนื้อหาที่ดีหมายถึงหนังสือที่มีเนื้อหาครบถ้วนสมบูรณ์อ่านแล้วเข้าใจอ่านแล้วรู้สึกอ๋อ อ่านแล้วพวกเราร้องอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วนั่นแหละค่ะหนังสือที่มีเนื้อหาดีที่สำคัญที่สุดเลยถ้าเกิดเป็นหนังสือที่ให้ความรู้สิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะเด็กๆคือหนังสือที่ดีเนี่ยจะต้องให้ข้อมูลที่เป็นความจริงค่ะเราจะไม่ให้ข้อมูลที่มัน เวอร์เกินจริงหรือผิดไปจากความจริงคือพูดง่ายๆคือไม่ให้ข้อมูลผิดๆนั่นเอง จริงๆแล้วครูก็จะบอกเสมอว่าครูไม่ได้จำกัดแค่หนังสือนะ ทุกวันนี้นะลูกนะ เราอยู่ในโลกหรืออยู่ในสังคมที่เราเรียกว่าข้อมูลมันเยอะมาก ข้อมูลคือความรู้ อะไรก็ตามหนูเปิดหยิบมือถือเข้ามาเปิดเข้าอินเทอร์เน็ต มันก็มีข้อมูลแล้ว ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ทุกอย่างในโลกทุกวันนี้มันเยอะมาก มันล้นมาก แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้ให้เท่าทันมันว่าข้อมูลต่างๆที่เราอ่านหรือเนื้อหาในหนังสือต่างๆที่เราอ่าน มันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ หรือมันมีอะไรที่บิดเบือนไปจากความจริงบ้าง จะทำให้เรารู้จักคิดและมีวิจารณญาณคือรู้จักคิด แล้วก็เข้าใจในเรื่องที่อ่านมากขึ้นนั่นเองค่ะ และสิ่งสำคัญข้อที่ 3 คือของการเป็นหนังสือที่ดีคือหนังสือที่ดีควรเป็นหนังสือที่มีวิธีการเขียนที่ดีคำว่ามีวิธีการเขียนที่ดีก็หมายถึงใช้ภาษาดี ใช้ภาษาคือใช้ภาษาดี ใช้ภาษาดีหมายถึงถูกต้องตามหลักภาษาไทยนั่นเองค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเป็น พวกการ์ตูนหรือเป็นหนังสือนิทาน ก็ควรใช้ภาษาที่ไพเราะใช่ไหมคะ เด็กๆอ่านแล้วรู้สึกโหนึกภาพตามได้อะอ่านแล้วรู้สึกนึกภาพตามได้โหกระต่ายอยู่บนดวงจันทร์เป็นอย่างนี้นี่เอง อะไรอย่างนี้ค่ะเด็กๆ นั่นคือวิธีการเขียนที่ดีที่สำคัญคือต้องไม่เขียนวกไปวนมาเนาะนั่นคือลักษณะของหนังสือที่ดี 3 ประการที่ครูเคยสอนไป คราวนี้แหละค่ะเด็กๆ ครูจะให้พวกเราเริ่มทำแบบฝึกหัดคือ เด็กๆลองบอกครูซิคะว่า ถ้าข้อที่ 1 มดต้องการอ่านหนังสือที่ให้ความบันเทิง ขีดเส้นใต้ตรงคำว่าความบันเทิง มดควรอ่านหนังสืออะไร 1. หนังสืออ้างอิง 2. หนังสือนิทาน 3. หนังสือพิมพ์ หนังสืออ้างอิง หนังสือนิทาน หรือหนังสือพิมพ์ เด็กๆอาจจะบอกว่าครูคะ หนูไม่รู้หนังสืออ้างอิงคืออะไรอ่ะไม่รู้ไม่เป็นไรช่างมันค่ะ แต่หนูน่าจะรู้แน่ๆ เพราะครูย้ำหลายรอบแล้วว่าหนังสือที่ให้ความบันเทิงประเภทหนึ่งคือหนังสือ นิทานนั่นเอง หนังสือนิทานเป็นหนังสือที่จัดทำขึ้นเพื่อให้ความบันเทิง ส่วนหนังสือพิมพ์ถ้าใครจำได้ครูจะบอกว่าหนังสือพิมพ์เป็นหนังสือที่ให้ความรู้ เด็กๆก็อาจจะยกมือถามครูว่าครูคะแล้วหนังสืออ้างอิงคืออะไร คืออย่างนี้ค่ะเด็กๆในการเขียนหนังสือในอนาคตนะคะ ตอนนี้พวกเราอาจจะยังไม่เคยทำกัน ในการเขียนหนังสือหรือในอนาคตพวกเราอาจจะได้ทำในสิ่งที่เรียกว่าใบงานหรือรายงานก็ได้นะคะเด็กๆ เราจะมีหนังสือประเภทหนึ่งที่เราเรียกว่าหนังสืออ้างอิงคือเป็นหนังสือที่บางทีเราอยากเขียนอะไรที่เป็นความรู้อะ แต่เราอยากอธิบายตรงนี้ให้คนเข้าใจมากขึ้น เราก็จำเป็นที่จะต้องไปเอาความรู้จากหนังสือเล่มอื่นๆมาเขียน ดังนั้นไอ้หนังสือเล่มอื่นๆที่เราเอามาเขียนในหนังสือของตัวเองเนี่ยอันนั้นแหละค่ะเด็กๆเขาเรียกว่าหนังสืออ้างอิงซึ่งจะใช้ในการเขียนหนังสือที่เป็นความรู้ค่ะ แล้วข้อ2ล่ะคะครูบอกว่าถ้าน้องบอยต้องการอ่านหนังสือที่ให้ความรู้บอยควรอ่านหนังสืออะไรหนังสือการ์ตูนหนังสือเรียนหรือหนังสือนิทานคะคำตอบคือหนังสือ ให้ความรู้นะคะเด็กๆหนังสือเรียนนั่นเองเพราะการ์ตูนกับนิทานเป็นหนังสือที่ให้ความบันเทิงค่ะ ทีนี้ล่ะค่ะเด็กๆครูมีข้อมูลมาให้เด็กๆแค่สั้นๆแบบนี้ สั้นๆแค่นี้เลย แต่ครูจะให้พวกเราเอาข้อมูลที่ครูให้ต่อไปเนี้ย มาเขียนแนะนำหนังสือเด็กๆอาจจะบอกว่าครูขาชื่อมันยากจังอะเอาอย่างนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟัง ข้อมูลที่ครูให้มีแค่2บรรทัดเลยครูเขียนว่าหนังสือเนี้ยคือหนังสือการ์ตูนนะเป็นหนังสือการ์ตูนหนังสือการ์ตูนเรื่องอะไรเรื่องโดราเอมอนถ้าเด็กๆจำกันได้ครั้งที่ครูได้สอนเรื่องของการพูดเล่าเรื่องเนี่ยครูก็ได้พูดถึงเรื่องโดราเอมอนไปบ้างแล้วใช่ไหมคะเป็นการ์ตูนที่พูดถึงเจ้าหุ่นยนต์แมวสีฟ้าเนาะแล้วก็เป็นหุ่นยนต์ที่มาจากโลกอนาคตแล้วก็มีตัวละครอีกตัวหนึ่งคือเจ้าโนบิตะนั่นเองแต่ในเรื่องที่ครูได้สอนไปครั้งนั้นเนี่ยครูได้พูดถึงเรื่องที่ โดราเอมอนเอาปากกาที่เป็นปากกาคอมพิวเตอร์ให้โดมิตะไปใช้แต่โดมิตะจะเอาปากกาอันนั้นอะไปโกงข้อสอบใช่ไหมคะเด็กๆถ้าใครจำกันได้ทีนี้วันนี้ครูไม่สนใจเนื้อหาตรงนั้นแต่ครูเขียนมาแค่ว่าหนังสือที่ครูให้มาเนี่ยคือหนังสือการ์ตูนนะชื่อเรื่องว่าโดราเอมอน แล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยถ้าเด็กๆพอจะทราบกันคือมันเป็นหนังสือของคนญี่ปุ่นใช่ไหมคะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นคนแต่งชื่อนี้ค่ะชื่อฟูจิโกะนามสกุลฟูจิโอะช่างมันถ้าหนูออกเสียงไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่เอาเป็นว่าเขาชื่อนี้ อันนี้คือชื่อข้างหน้าคือชื่อข้างหลังคือนามสกุลครูสมมุติแบบนี้ ข้างหน้าคือชื่อข้างหลังคือนามสกุลเหมือนคนไทยเอาชื่อขึ้นก่อนนามสกุล หนังสือการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนแต่งโดยคนนี้ครูเขียนให้ข้อมูลมาแค่นี้ แต่ครูจะให้พวกเราเอาข้อมูลเนี้ยมาเขียนว่าหนังสือเนี้ยน่าสนใจอย่างไร ดังนั้นในการเขียนหนังสือที่น่าสนใจ ครูก็ดูเลยค่ะว่าการเขียนแนะนำหนังสือดีกว่าครูใช้คำนี้การเขียนแนะนำหนังสือว่าหนังสือที่น่าสนใจนั้นมีอะไรบ้างสิ่งที่หนูต้องมีเป็นพื้นฐานเลยหนึ่ง เรื่องว่าหนังสือเล่มนั้นคือเรื่องอะไร 2. ใครเป็นคนเขียนหรือใครเป็นคนแต่งผู้แต่งคือใคร 3. หนังสือเล่มนั้นเป็นหนังสือประเภทอะไร และ 4. ชื่อเรื่องในหนังสือเนื้อเรื่องในหนังสือเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ส่วนข้อสุดท้ายถ้าจริงๆสมควรมีจริงๆมันไม่ใช่จริงๆมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีก็คือชื่อผู้แนะนำชื่อผู้แนะนำก็คือชื่อเรา สมมุติครูแนทครูเขียนเลยคือชื่อครูแนท ครูแนทเป็นคนแนะนำหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้ทีนี้ครูให้ข้อมูลมาแค่นี้นะ เราเอามาเขียนเลยค่ะเด็กๆเรื่องคือเรื่องอะไรคะ โดราเอมอน เรื่องมันคือเรื่องโดราเอมอนผู้แต่งคือใคร ครูมีกำหนดมาให้ว่าแต่งโดย ชื่อคุณชื่อเนี้ย ชื่อนี้ เช็คอีกครั้งหนึ่งว่าถูกไหมถูกต้อง ประเภทของหนังสือคือประเภทอะไร ประเภทหนังสือครูก็เขียนให้แล้วว่ามันคือหนังสือ การ์ตูนนั่นเอง มันคือหนังสือการ์ตูน ทีนี้แหละค่ะเด็กๆความน่าสนใจอย่างหนึ่งของการเขียนแนะนำหนังสือคือตรงนี้แหละคือหนูจะต้องเขียนเล่าให้ได้ว่าเรื่องราวในหนังสือนั้นน่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร แล้วมันน่าสนใจยังไงถึงเอามาเขียนแนะนำนั่นคือสิ่งที่ครูจะ ฝากให้พวกเรากลับไปทำเป็นการบ้านโดยค่ะเด็กๆเด็กๆสามารถย้อนกลับไปอ่านเนื้อหาเรื่องโดราเอมอนเนี่ยได้จากเนื้อเรื่องที่ครูได้พูดถึงไปในเรื่องของการเล่าเรื่องว่าเอาเรื่องนั้นเลยคือโดบิตะกับโดราเอมอนเนี่ย โดราเอมอนช่วยโดบิตะในการเอาดินสอคอมพิวเตอร์มาใช้ใช่ไหมคะเด็กๆลองเอาเนื้อหาตรงนั้นน่ะมาเขียนเล่าเป็นเรื่องราวดูถ้าหนูเล่าไม่เป็น ก็เอาเทคนิคที่ครูเคยสอนไปตั้งคำถามขึ้นมาเลยเป็นเรื่องของใคร ตัวละครในเรื่องมีอะไรตัวละครมันเกี่ยวข้องกันยังไงมันทำอะไรแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจบลงอย่างไร หนูลองเอาสิ่งเหล่านั้นมาเขียนเล่าเรื่องให้น่าสนใจแล้วเราจะเอาข้อมูลเหล่านี้นะคะมาแนะนำหนังสือให้เพื่อนๆในห้องกัน ครูบอกว่าครูขาครูมีแต่ตัวอย่างที่มันเป็นหนังสือการ์ตูนแล้วถ้ามันเป็นหนังสือเรียนล่ะคะหนูจะทำยังไง เหมือนกันค่ะเด็กๆคราวนี้ครูให้ข้อมูลสั้นๆมา1ข้อนั่นก็คือ ครูให้ หนังสือเรียนหนังสือเรียนเรื่องหลักภาษาและการใช้ภาษาป.1 ซึ่งก็คือหนังสือที่พวกเรามีกันอยู่นั่นเองค่ะ แต่งโดยอักษร แต่งโดยอักษรครูให้ข้อมูลมาแค่2บรรทัดแค่นี้ แต่ครูให้พวกเราเขียนแนะนำว่าหนังสือเล่มนี้น่าสนใจ เขียนเหมือนเดิมเรื่องผู้แต่งประเภทหนังสือ เรื่องในหนังสือและชื่อผู้แนะนำครูเขียนก่อนว่า ชื่อผู้แนะนำคือตัวครูเองคือครูแนท เรื่องคือเรื่องอะไรเด็กๆลองดูสิคะเรื่องคือหลักภาษาและการใช้ภาษาครูจะเขียนไปแบบนี้หลักภาษาและการใช้ภาษาป.1 ผู้แต่งเป็นใครนะผู้แต่งก็คืออักษร ผู้แต่งคืออักษร ประเภทหนังสือครูก็เขียนไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าหนังสือนี้คือหนังสือ เรียน เป็นหนังสือ เรียน เรื่องราวในหนังสือ ครูขาแล้วถ้ามันเป็นหนังสือเรียนหนูจะเขียนเล่าเรื่องราวในหนังสือยังไงคะมันไม่ได้เหมือนการ์ตูนนี่ ง่ายที่สุดเลยค่ะเด็กๆเด็กๆบอกครูสิคะว่าเนื้อหาในหนังสือเรียนมีอะไรบ้างที่น่าสนใจเช่น ในหนังสือเรียนมีพูดถึงเรื่องของคำควบกล้ำอย่างนี้เป็นต้นที่พวกเราเคยเรียนไปเรื่องมาตราตัวสะกดเรื่องอักษรนำหรือเด็กๆสามารถพูดถึงได้ว่าหนังสือเรียนเล่มนี้มีการใช้ภาพประกอบที่สวยงามน่าสนใจเราอ่านแล้วเราก็เข้าใจง่ายขึ้นแบบนี้ก็เป็นการเขียนแนะนำหนังสือได้เช่นกันว่าหนังสือเล่มนี้น่าสนใจดังนั้นในส่วนที่เป็นเรื่องในหนังสือครูจำเป็นต้องฝากพวกเรากลับไปทำเป็นการบ้านนะคะและการบ้านสุดท้ายที่ครูจะ ฝากให้พวกเรา เป็นหนังสือนิทานเช่นเดียวกันแต่หนังสือนิทานเรื่องนี้พวกเราเคยอ่านกันแล้วค่ะในเรื่องกากับเหยือกแล้วครูก็มีเนื้อหามาให้เลยว่ากากับเหยือกเรื่องราวในนิทานเป็นอย่างไร ครูจำเป็นต้องฝากให้พวกเรากลับไปทำเป็นการบ้านทั้งหมดเลยนะคราวนี้ครูไม่เขียนให้ว่าเรื่องคืออะไรผู้แต่งคืออะไรประเภทหนังสือคืออะไรเรื่องในหนังสือเป็นยังไงแล้วชื่อผู้แนะนำชื่อผู้แนะนำเขียนชื่อพวกเรามานะคะเด็กๆนอกจากเรื่องของกากับเหยือกแล้วครูฝากค่ะเพราะอะไรเพราะเราเรียนเรื่องการเลือกอ่านหนังสือใช่ไหมคะการที่ครูเอามาให้พวกเราทำเราไม่ได้เลือกอ่านหนังสือเองดังนั้นครูจะขอให้พวกเรา ไปเลือกหนังสือไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เราชอบแล้วมีอยู่ที่บ้านแล้วหรือหนังสือในห้องสมุดก็ได้ค่ะเลือกมาเลยหนึ่งเรื่องจะเป็นหนังสือการ์ตูนหนังสือเรียนหนังสือนิทานหนังสืออะไรก็ได้เลยหนังสือพิมพ์ก็ได้ค่ะถ้าพวกเราเขียนได้ เลือกมาเลยหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจ แล้วลองมาเขียนแนะนำหนังสือดูซิว่าถ้าเราจะแนะนำหนังสือที่พวกเราสนใจเนี่ยจะเป็นอย่างไร แบบฝึกหัดนี้คำตอบต้องไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆ แล้วเมื่อเด็กๆเขียนได้แล้ว เราจะเอามาแนะนำหนังสือที่น่าสนใจให้เพื่อนๆฟังในห้องเรียนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะเด็กๆกับเรื่องการเลือกอ่านหนังสือ จริงๆแล้วมันก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราแค่รู้ว่าหนังสือที่ดีคืออะไร และเราอยากอ่านหนังสือแบบไหน เราก็สามารถเลือกอ่านหนังสือได้อย่างถูกต้องและเกิดประโยชน์กับตัวเราเองแล้วค่ะ ครูต้องขอให้พวกเรากลับไปทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนในวันนี้นะคะ แล้วก็เนื้อหาที่ได้เรียนที่ผ่านๆมาเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆสามารถกลับไปทวนเนื้อหาได้จากหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาของป.1 ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ของอักษรนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้เนี่ยครูต้องขออนุญาตไปเตรียมการสอนในคาบต่อไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คาบหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education